สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมส้มเช้ง ac Power กับคลิปนี้ อี พี นี้ Fortuner Legender เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปว่าเราจะทำอะไรกัน ฝากกดกระดิ่ง Subscribe ในช่อง YouTube Channel AC Power TwinArms Facebook Fanpage กันโคลง AC Power Line Official at AC Power เบอร์โทรตรงผมเลย ศูนย์ แปด หก ห้า เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หก สี่ คลิปนี้ อี พี นี้จาก Legender คันนี้ อี พี ที่แล้วนะครับ ซึ่งจัด Full Set ไปแล้วสำหรับช่วงล่าง ไม่ว่าจะเป็นโช๊คอัพในรุ่น Tune Series หน้าหลัง สปริงหลัง ที เจ เอ็ม กันโคลงหน้าหลังจากแบรนด์ AC Power ของเรานั่นเอง พลาดไม่ได้เลยกับคลิปนี้ คลิปนี้จะมาจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบล้อยาง AC Power เรามีล้อยางจำหน่ายแล้วนะครับ กับคันนี้ใส่ด้วยล้อแม็กจาก Lenso Wheel เป็นรุ่น ดี วัน เอส อาร์ ขนาด แปดคูณเก้าจุดห้า พี ที ดี หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด มีออฟเซ็ตข้างๆ เล็กๆ เงาๆ หล่อๆ แถมคลิปแดงตรงก้าน ให้มิติให้ลายที่สวยงามเข้ากับสีรถที่แดงสวยงาม เดี๋ยวเราไปชมภาพการติดตั้งว่าใส่ยางกันยังไง AC Power ใส่ยางเป็นไหม มือใหม่หัดใส่ยางใส่ยางถูกต้องหรือเปล่า เดี๋ยวไปชมกันและเมื่อรัดยางเสร็จคู่กับยาง Toyo Tri เอส ที สาม สองหกห้า หกสิบ สิบแปด หล่อๆ เต็มซุ้มใส่เข้าไปกับ New Legender คันนี้ จะหล่อจะสวยขนาดไหน วัยรุ่นชอบไหม วัยรุ่นไปชมกัน มาครบจบที่เดียวที่ร้าน ac Power ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กชั้นนำจาก Lenso ขอขอบคุณบริษัท Lenso Wheel ด้วยที่ทำล้อแม็กดีๆ สวยๆ มาให้เราได้ใช้กัน สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ฝากด้วยสำหรับเพื่อนๆ ที่อยากแต่งรถ อยากปรับเซ็ตช่วงล่าง อยากได้ล้อแม็กยางสวยๆ เทพๆ ที่ ac Power รับจบ ไม่เจ็บแน่นอน คลิปหน้าเราจะไปทำรถอะไร คลิปหน้าจะเป็นรถชนิดอะไรและล้อยางประเภทไหน ช่วงล่างแบบใด คอยติดตามชมนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ